วันนี้ก็ วันจันทร์ โดยปกติแล้วก็พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์เราจะปิด เพื่อให้พนักงานได้ ได้พักผ่อนด้วยแล้วก็ได้จัดเตรียมทำความสะอาดอะไรต่ออะไรต่างๆด้วย แต่วันนี้ได้ทราบว่าทาง สาธารณสุขทั่วประเทศไทยได้มารวมกันมาประชุม อยู่ที่จังหวัดอุดร จังหวัดอุดรเป็นเจ้าภาพในการประชุมของสาธารณสุข ชาวสาธารณสุขทั้งหลายก็ ก็มีบางท่านบางคนก็ถามมา ว่าจะเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ได้ไหม ก็เลยเอาวันนี้ ครูหมึก อาจารย์หมึกเป็นเป็นผอเป็นผอ พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์เรา ท่านก็ประกาศ ว่าให้เปิดเปิดรับคณะสาธารณสุขศาสตร์เป็นคณะสาธารณสุขทั่วประเทศไทยเรา เป็นกรณีพิเศษ เพราะนั้นก็ทางสาธารณสุขท่านใด ที่จะเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ไปวิหารไปเจดีย์ ต่อวันนี้เชิญได้ทุกท่านทุกคนเลยเด้อบอกต่อต่อไปด้วย ท่านใดมีความสะดวกไม่ว่างเมื่อไหร่จะเข้ามาแวะเวียนเข้ามา ชม ก็มากราบสักการะ พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ถึงวิหารถึงเจดีย์เรา ก็เชิญได้ทุกท่านทุกคนเลยวันนี้เปิดเป็นกรณีพิเศษ ให้คณะพวกสาธารณสุขเรา เพราะว่า พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์เรา ที่สร้างมาเราก็ต้องการให้ ศิษยานุศิษย์ผู้ที่มีความเคารพเลื่อมใส อยู่ในองค์หลวงตาหรือพวกชาวพุทธเรา ได้เข้ามาชม ได้เข้ามาศึกษา วิถีทางชีวิตขององค์หลวงตาที่ท่านประพฤติปฏิบัติมา จนกระทั่งว่า นักปฏิบัติธรรมทั่วทั่วโลกหรือทั่วทั่วประเทศไทยหรือทั่วโลกนั่นแหละให้ความเคารพให้ความความเชิดชูในองค์หลวงตาอย่างยิ่ง เพราะ เพราะการประพฤติปฏิบัติของท่านนั้น ล้วนแต่ปฏิบัติมาบนเส้นทางแห่ง ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัด ไม่มีส่วนใดเลยที่จะขาดตกบกพร่อง หรือ เป็นออกนอกลู่นอกทางของหลักธรรมหลักวินัยเลยเพราะฉะนั้นองค์หลวงตาท่านจะมีความสำเร็จทุกขั้นทุกตอนในการประพฤติปฏิบัติมา เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดเข้าไปศึกษาด้วยความใส่ใจด้วยความสนใจ ในการเข้าไปชมเข้าไปศึกษาในพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ตลอดจนเข้ามาที่วิหารมาที่เจดีย์ นับว่าจะเป็นมงคลอย่างยิ่ง เพราะจะเป็นโอกาสที่ เราจะได้ศึกษา ประวัติขององค์หลวงตาท่านประพฤติปฏิบัติมาอย่างไรตั้งแต่ท่านยังดำรงชีวิตเป็นคฤหัสถ์ฆราวาสอยู่ จนกระทั่งท่านมาบวชท่านมาประพฤติปฏิบัติอย่างไรเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์อย่างไรจนกระทั่งท่านมา เอ่อเป็นครูเป็นอาจารย์รับศิษยานุศิษย์มาท่านเกี่ยวข้องกับศิษยานุศิษย์อย่างไร จนวาระสุดท้ายชีวิตในบั้นปลายชีวิตท่าน ก็เป็นช่วงที่ประเทศไทยเรา กำลังล้มละลายในทางภาวะเศรษฐกิจของบ้านเมือง ท่านก็ได้ทุ่มเทออกมา ช่วยชาติ โดยการ เที่ยวไป แสดงธรรม ให้แก่ประชาชนทั่วทุกหนทุกแห่งแล้วก็ถือโอกาสในการจัดพระป่าโครงการช่วยชาติด้วยเพื่อรวบรวมทองคำเข้าสู่คลังหลวงให้เป็นหลักหลักประกัน ในกองคลังของของประเทศชาติเรา ทุกสิ่งทุกอย่างที่องค์หลวงตาทำล้วนแต่เป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั่วไป อย่างไม่ไม่เลือกชนชั้นวรรณะ ไม่เลือกฐานะไม่เลือกผู้คน ว่าท่าน รวมรวมรวมไปแล้วคือท่านมีความเมตตามีความรักให้ต่อประเทศชาติมาอย่างสุดจิตสุดใจของท่าน เพราะฉะนั้นประวัติชีวิตของท่านจึงเป็นสิ่งที่น่าศึกษาน่าเรียนรู้อย่างยิ่งพร้อมกับที่ว่าเรา พิจารณาเอา ช่วงใดหรือการประพฤติปฏิบัติใดขององค์ท่านจะเป็นคติหรือเป็นแบบอย่าง ให้แก่เราที่สามารถน้อมนำเอาไปเป็นคติเป็นแบบอย่างประพฤติปฏิบัติในชีวิตของเราได้ เราก็น้อมนำเอาไป เอาไปประยุกต์เอาไปใช้ในชีวิตของพวกเราไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรมทางนั้นล้วนแต่ แบบ ได้ได้ องค์หลวงตาเป็นต้นแบบได้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งทางโลกและทางธรรม ล้วนแต่จะมี นำนำไปสู่เส้นทางแห่งความเจริญนำไปสู่เส้นทางแห่งความสุข ในชีวิตทางนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นในวันนี้พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์เรา ก็เปิดเป็นกรณีพิเศษเพื่อรับพวก สาธารณสุขทั้งหลายทั่วประเทศไทยเราที่มารวมประชุมกันอยู่ที่อุดร หมอปรเมศคงจะเป็นเจ้าภาพใหญ่มั่งวันนี้ก่อนจะปลดเกษียณ <laughs> หมอปรเมศนี่ เอาก็เชอะก็บอกต่อๆไปเนอะพวกสาธารณสุขเราเนอะท่านใดอาจยังไม่ทราบยังไม่รู้ก็บอกต่อๆไปท่านใดมีมีความสะดวกมีความว่างช่วงใดอยากเข้ามาชม เข้ามาศึกษาเรียนรู้ประวัติขององค์หลวงตาก็เชิญได้ทุกท่านทุกคนนะเราก็เปิดตั้งแต่นี้ไปนั่นแหละนะแปดโมงเราก็เปิดแล้วเข้าไปชมได้แล้วนะ ให้ทุกคนได้ได้คติแบบอย่างขององค์หลวงตาไปใช้ในชีวิตของเราก็ขอให้ทุกท่านทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ